สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม อี เอ็กซ์ อี เพื่อที่จะสร้างระบบ e-learning ค่ะ นี่คือหน้าโปรแกรมของ อี เอ็กซ์ อี ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือไปที่หน้า Home ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มหน้าใหม่ค่ะ จากนี้เรามาเปลี่ยนหัวข้อที่เราจะสร้างบทเรียน e-learning ค่ะ จากนี้เรามาเพิ่มข้อมูลหรือข้อความของงานงานวันลองกองของเราค่ะ ไปที่ข้อความค่ะ เขียนหัวข้อของ ของงานของเราก็คืองานวันลองกอง ต่อไปเรามาเพิ่มรูปภาพค่ะ เราเลือกรูปภาพค่ะ Insert หลังจากที่เราจัดเรียบร้อยแล้วเราก็มาเซฟกันค่ะ ไปที่ไฟล์ บันทึก จากนั้น ถ้าเราจะเพิ่มหน้าใหม่เราไปที่หน้า Home แล้วก็เพิ่มหน้าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนหัวข้อ ความเป็นมาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ข้อความเหมือนเดิม ถ้าจะเพิ่มหน้าใหม่อีกเราก็ไปที่หน้า Home แล้วก็เพิ่มหน้าใหม่